อีพ่ออีแม่ คักบ่บาดนี้อยากเข้าติละบาดอยากออกหลายบาดนี้ เอามันคักไปมันสุดเสียด เอาจั่งใดบัดนี้ ลำลองอยากออกดีนัก พู้นน่ะเบิ่งพี่น้อง Yai Lin ดัดนิสัยหลาน เบิ่งมันปีน เบิ่งมันเฮ็ดกัน พังของเป็นอันนั้นตับๆไป ว่าจั่งใด เวลาอยากออกก็อยากออก เวลาอยากเข้าก็อยากเข้า ให้มันสมกับอยากออกแหน่แหม อยากเข้าบ่ ไปเล่นต่อไป พากันเล่น ไปมันคักลูกหล่ะเล่นให้มันสุด ออกบ่ทันถึง10 นาที อยากแล่นเข้าบ้านแล้วนะ มันจะคือบ่สมคือมันอยากออกวะ โอ้ยนั่งเฝ้าเลยว่าน หืมบ่เปิดให้ อยู่ดนๆ อยู่ให้มันสมกับอยากออกบ่เปิด บ่เปิด นี่แหละดัดนิสัยหลานนี่ดัดสันดานมัน บ่เปิด บ่เปิดค่ะ อยากเปิดเปิดเอง มีปัญญาออกอ่ะเปิดเข้ามาเองบัดนี้ เออ ไปไสก็ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ด คักบ่ มึงอย่าหลาบมึงอย่าจำมึงอย่ามาเก่งใส่ยายมึงบาดนี้ สิเอาให้มึงหูหลูบเลยบาดนี้ เออคักบ่ เออ กระถางต้นไม้กูพังก็สร้างหัวมันต้นไม้กูสิหักก็สร้างมัน กูสิดัดนิสัยดัดสันดานสู คักบ่ เออพู้นน่ะมึงเฮ็ดต้นไล่ยุงกูพังแล้วบาดนี้ พู้นหางไวๆอยู่พู้น พู้นกะกำลังยองต้นไล่ยุงสาวมาตา
แม่เราไปแกล้งเปิดแอร์ให้มันเย็นๆในบ้านนะมันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ กูไม่น่าออกเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> เออเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ว่าซั่น
ข้างในบ้านเย็นมากมีคุณเย็นฉ่ำ
เนี่ยอ้าว อุ๊ยปากใครอยู่ตรงเนี้ย
แอร์เย็นมากแอร์เย็นมาก
เออ
เย็นกว่าข้างนอกเยอะเลยจริงๆ
เป็นไงนาน นานคักตัวบัดนี้ อุ้ยเก่งคักเปิดออกก็เป็นเปิดเข้าก็สิเป็นบ่นี่ เออ ให้มึงจือ มึงจือมึงจำมึงอย่าเก่งกับแต่ยายมึงบัดนี้ จะเก่ง ยายมึงสิดัดนิสัยดัดสันดานมึง เออ มึงแล่นโอนกันอยู่หั่นล่ะบัดนี้ สาวนี่ก็สิเฮ็ดแต่อันนี้ สิพังแต่ของบัดนี้ จะเข้าแฮงไว้บาด ไห้เลยว่ะ คักบ่ อย่าเก่ง อย่านะ อย่าเก่งใส่ยายนะ เออ เอาให้คักๆ ว่านี่ ให้มันเหี่ยวมันขี้จนมันสุดแล้ววะ จนมันหมดไส้หมดไตหมดตับหมดไตหมดพุงมันพู้นน่ะ เออ ต้นไม้กูตายคักๆ เหี่ยวใส่ต้นไม้กูบัดนี้ แล่นไป เป็นจั่งใดบาดนี้ พอเข้ามาในบ้านหมดสภาพเลยบ่ นอนกันอากลากเลยบาดนี้ กินน้ำแล้วก็พากันหมูบ นี่แหละ อย่าเก่งใส่ยาย ฮ้องไห้อยากออก เปิดประตูเอง ออกไปแล้วเป็นจั่งใด คัก หมดสภาพ คักหลาย นอนมุมไผมุมมันเลยบาดนี้ อ้ายนอนเทิงโซฟา น้องนอนอยู่ข้างล่าง เมื่อยติล่ะค่ะ ข้างนอกมันบ่มีแอร์คือข้างใน คักบ่ ฮ้องไห้อยากออก เปิดประตูออกเอง พอเข้ามาเป็นจั่งใด ยางตายออกเลยบาดนี้ ให้จำไว้ อย่าเก่งใส่ยายบาดนี้ จำไว้เลย อย่าเก่งใส่ยาย คักบ่ คักบ่ สมน้ำหน้าพื้นมัน